สวัสดีค่ะ Nancy Hobby เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พาลูกชายมาเอาจักรยาน อันเขาลืมไว้แต่โดนแล้วเนาะค่ะ มาเอาจักรยานกลับ วันนี้อีแม่ก็ตาดีค่ะ ตาดี มาพ้อของดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ เห็ด เห็ดนางฟ้าเนาะจ้ะเนี่ย เอ้ยย่างคักพี่น้องเอ้ยย่างคัก เนาะค่ะเนี่ยมันขึ้นนำขอนตายเนี่ย เห็ดนางฟ้าค่ะเดี๋ยวสิได้แนนสิเก็บเอาใส่ไอ้ เอาใส่หยังน้อบัดนี้เนาะ มีแนวใส่บ่น้อบัดนี้เนาะอยู่ในรถ เบิ่งก่อนนะคะว่ามันมีบ่ นี่เนาะค่ะแนนก็สิมาเก็บเอานี่ล่ะบ่ได้ตั้งใจเนาะค่ะก็สิ เอาใส่ถุงกลับบ้านเอาเนาะค่ะ โอ้ โอ้ยมีดก็บ่มี เนี่ยจ้ะ โอ้ยดอกนี้ก็เอา เอ้ยจังใดจังสิเอาหมด โอ้ยวางไว้ก่อนได้บ่เนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ามึงดูค่ะ โอ้ย หลายค่ะ มึงดูค่ะ เออ ดอกใหญ่ก็หนาคนอีก พุ่นน่ะ สวยอยู่เนาะจ้ะ โอ้ยหญ้าตอด เนี่ยค่ะหญ้าตอด เบิ่งเนี่ย ตอดก็คือคือหมามุ้ยบ้านเฮาล่ะจ้ะ หมู่นี้เฒ่าแล้วบ่เอาค่ะ เบิ่งทางนี้เนาะ เนี่ยอันนี้ก็พอเอาอยู่เนาะ นั่นก็สิหัก อือ อือ โอ้ สิหักเอาเลยเนาะจ้ะเนี่ยสวย นะ ใส่ถุงใส่ถุง โอ้น่ะ มื้อนี้ให้ลูกชายจับกล้องให้เนาะค่ะ ลูกไปเมืองต่อพุ่นมีบ่ ยังมึงอยู่ต่อพุ่นนำ มีบ่ บ่มีค่ะ ตอนนี้ก็บ่มีแล้วมั้งนี่ พอละลูกหมดแล้ว นี่แหละค่ะกะสิเอาไปนี่ละ ได้ถุงหนึ่งพอดี ให้ลูกชายเป็นคนถือถุงเนาะค่ะ หวังว่าภาพและเสียงสิโอเคเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันลมแห้ง เอาคือเอาใส่ในนั่นลูกเอาใส่เอาใส่ในดากรถนั่นล่ะ นะคะ จักรยานก็อยู่นั่นล่ะค่ะ ไปค่ะบัดนี้ ได้แล้วมื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาอู้ยังงามเนาะค่ะ เฮ้ย